สวยงามมากครับ แปลงนี้ครับ 30 ไร่ข้าวกข57ครับ ของท่านผู้ใหญ่วิลมนะครับ อดีตท่านผู้ใหญ่ นะครับ ตัดสินใจสั่งซื้อ 4T จากเพจนะครับ3ซอง นะครับ แล้วก็มาลองฉีดนะครับ ปรากฏว่า เป็นอย่างนี้ครับที่ท่านเห็น นะครับ แปลงนี้สถิติอยู่ที่ไร่ละประมาณ 90 ถังหรือประมาณ 900 กิโลนะครับ ซึ่งอดีตนะครับ เคยได้ถึง 115 ถัง นะครับ ก็ประมาณ1,000 กว่าโลนะครับ หรือตันกว่า นะครับ แล้วก็หายไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าปีนี้ เอา 4T มาร่วมกับการใช้ปุ๋ย ซึ่งบอกได้เลยว่าแปลงนี้ใช้ปุ๋ยในปริมาณไม่มากอยู่แล้วครับ นะครับ เพราะว่าท่านผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเรื่องของการลดต้นทุนอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ ข้าวกี่เกวียนครับสำหรับแปลงนี้กข57นะครับ เขตตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี อ่ะนะครับพบกับเจ้าของแปลงสักหน่อยครับ
ครับ